ก็ไปสอนกัน
เริ่ม ข้อ 1 ครับ โจทย์กำหนดให้ F เป็นจุดอะไรครับ โฟกัสจุดหนึ่ง เป็นไงนะ อ่านโจทย์ดูสิ F เป็นจุดโฟกัสจุดหนึ่งบนวงรีที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิด หมายความว่ายังไง วงรีนี้มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดกำเนิด อะไรคือจุดกำเนิดครับ เวลาคุณวาดกราฟขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม จุดกำเนิดก็คือจุด ตรงนี้ครับ0 0ครับ จุดกำเนิดคือจุด0 0โอเคนะ โจทย์บอกว่าและมีแกนหลักทับแกน x หมายความว่ายังไงแกนหลักทับแกน x แกนหลักก็คือแกน หลักคือแกนอะไร แกน เอก ใช่ไหม แกนหลักก็คือแกนเอกแสดงว่าวงรีตัวนี้ นอนหรือตั้งครับ
นอน
นอนแน่นอนครับ นอนวงรีตัวนี้นอน แล้วไงต่อครับ แล้วไงต่อ ให้ A prime เป็น จุดบนวงรีที่อยู่ไกล F ที่สุด ให้ F คืออะไร F คือ จุดโฟกัสเอาไว้ตรงนี้แล้วกันจุด F แล้ว A จะอยู่ตรงไหนที่อยู่ไกล F ที่สุด A อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหนอยู่ไกล F ที่สุด A เป็นจุดบนวงรีอยู่ตรงนี้ไหม ไกล F ที่สุด ตรงไหนตรงนี้ไหม
ตรงกลางด้วยตรง
ตรงไหน ตรงนี้ครับไกล F ที่สุด งงไหมครับ แล้วไงต่อ อ๋อ A prime แล้วให้ A prime ไกล F ที่สุด และ A เป็นจุดบนวงรีที่อยู่ใกล้ F ที่สุด ตรงไหน ตรงนี้ A อยู่ใกล้ F ที่สุด โอเคนะครับ ถ้า A prime F ยาว 8 หน่วย ไหนคือ A prime F จากตรงนี้ถึงตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ยาว 8 และอะไร AF ยาว
สอง
2 โจทย์ถามหา ค่าเยื้องศูนย์กลางครับ หาค่าเยื้องสูตรว่า C ส่วน A ครับ รู้อะไรเนี่ยหาอะไรได้
หา
อันไหนยาวอันไหนคือ A อันไหนคือ A จากจุด O มา A พามเนี่ย คือ A ใช่ไหม
ห้า
เท่าไหร่
ห้า
รู้ได้ไงว่าเป็น5
8 บวก 2 10 A
ทั้งหมดนี้คือยาว
2A
10 2A ดังนั้นครึ่งหนึ่งก็ต้องยาว
ห้า
5ดังนั้น ส่วน5แน่นอนแล้ว C ล่ะ C ล่ะ ก็ทั้งหมดนี้ยาว5ไอเนี่ยเอาไป2แล้ว
3
ดังนั้น C คือจุด O มายังจุด F 3ตอบ3ส่วน5ครับ โจทย์บอกว่าจงหาสมการวงกลม ซึ่งบรรจุอยู่ภายในวงรี วงรีนี้ 16x กำลัง2บวก 9y กำลัง2ลบ 32x บวก 36y ลบ 92 เท่ากับ 0 จงหาสมการวงกลม ที่บรรจุอยู่ภายในวงรี นี่คือวงรี ทำยังไงครับ ถามก่อนวงรีหน้าตาเป็นยังไงนะ x กำลังสองส่วน a กำลังสองบวก y กำลังสองส่วน b กำลัง เท่ากับ 1 หรือ x กำลังสองส่วน b กำลังสองบวก y กำลังสองส่วน a กำลังสองเท่ากับ 1 วงรีตัวนี้คือวงรี ขนาด A
นอน
นอน วงรีตัวนี้คือวงรี
ตั้ง
ตั้ง
ตั้ง โอเค เริ่มครับ จัดรูปให้มันดูสวยงาม จัด x มาไว้ด้วยกันก่อน จัด y ไว้ด้วยกัน และเอาตัวเลขโยนไปอีกฝั่งหนึ่ง จะได้ 16x กำลังสองลบ 32x บวก 9y กำลังสองบวก 36y เท่ากับ 92 เอาละครับ ได้มาแล้ว เห็นตัวร่วม ดึงตัวร่วมออกมาเป็น 16x กำลังสองลบ
2
2x บวก
9
ดึง 9 ออกมา y กำลังสองบวก 4y เท่ากับ
4
92 สังเกตให้ดี ตัวนี้มันต้องเป็นกำลังสองสมบูรณ์ กับ y ตัวนี้ ดังนั้นต้องทำให้ตัวนี้ <coughs> เป็นกำลังสองสมบูรณ์ กับตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นกำลังสองสมบูรณ์ ได้ยังไง x กำลังสองลบ 2x ต้องบวก
บวกหนึ่ง
1 และ y กำลังสองบวก 4y ต้องบวก
สี่
4 เท่ากับ 92 อยู่ๆเราเอา1บวกเข้าไปเราต้องบวกอะไรอยู่ทางขวา
บวกหนึ่งกับบวกสี่
ผิดครับจริงๆมันไม่ใช่1มันคือ16ต่างหาก อย่าลืมนะคุณบวก16เข้าไป งงไหมเนี่ย งงเหรอฮะคุณลองกระจายเข้าไปดิ มันจะกลายเป็น16อยู่ๆมี16โผล่ขึ้นมานั่นเอง
อ๋อ
ดังนั้นคุณก็ต้องบวก16เมื่อกี้บวกอะไรเข้าไป
บวกสี่
ใช่4ไหม
ไม่
ไม่ใช่คือ
36
บวก36ครับ ดังนั้นไอ้ตัวนี้คืออะไร
16 คูณ
16
x ลบหนึ่งกำลังสอง
x ลบ 1 กำลัง 2บวก
เก้า
9 y บวก 2กำลัง 2 เท่ากับ144จำได้
y บวกสองกำลังสอง
นะครับทำหลายรอบแล้ว ไอ้ตัวนี้ มันต้องเป็นอะไร มันต้องเป็น1ทำยังไง144จะกลายเป็น1
เอา144 หาร
ก็เอา 144มาหาร เอาหารด้วย144หารด้วย144นะครับ อ่ะ16ตัด144ได้9 9ตัด104ไม่ได้16ดังนั้นจะได้สมการวงรีคือ x ลบ1กำลัง2ส่วน9บวก y บวก2กำลัง2ส่วน
16
16เท่ากับ
หนึ่ง
1ครับ จดลงไป โอเคนะครับ เอาละครับ ข้อนี้วงรีข้อนี้ ผมขอแก้ใหม่9ให้เป็นอะไร3กำลัง2 16ให้เป็น4กำลัง2วงรีตัวนี้เป็นวงรี นอนหรือตั้ง นอนหรือตั้ง
นอน
ตั้งสิครับเพราะดู A เห็นไหม ตัวนี้คืออะไรนะ A และนี่คือ
บี
B A จะยาวกว่า B เสมอ โอเคนะครับ A จะยาวกว่า B เสมอดังนั้นเป็นวงรี ตั้ง จุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด
หนึ่ง
1 ลบ2
ลบสอง
1ลบ2อยู่ตรงนี้ เอาละครับ มันเป็นแกนตั้งใช่ไหมดังนั้น A ก็คือแกนหลักใช่ไหม ขึ้นไปเท่าไหร่ครับ ขึ้นไป4 1 2 3 4แล้วก็ลงมา
สี่
4แกนโท ไปทางซ้ายเท่าไหร่
สาม
3 ไปทางขวาก็
สาม
3 วงรีของเราหน้าตา แบบนี้ แต่โจทย์ถามว่าอะไร
หาสมการวงกลม
โจทย์ถามหาสมการวงกลม สมการวงกลมที่จะอยู่ในวงรีตัวนี้ ก็คือ สมการวงกลมที่ รัศมีเท่าไหร่ถึงจะอยู่ข้างในได้
สาม
3 เท่านั้น รัศมี 4 จะอยู่ไม่ได้เลย ถ้าเกิดรัศมี 4 มันก็เกินใช่ไหม ดังนั้นวงกลมจะอยู่ในวงรีได้ก็ต่อเมื่อรัศมีของมันเท่ากับรัศมีเท่ากับความยาวของแกนโทนั่นเอง วงกลมวงนี้ก็จะต้องมีรัศมี
สาม
3 และมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่อะไร
หนึ่งกับลบสอง
1 ลบ 2 วงกลมที่มีรัศมี 3 และจุดศูนย์กลางอยู่ที่1 ลบ 2 สมการวงกลมว่ายังไงนะ x กำลัง 2บวก y กำลัง2เท่ากับ
ลบสอง
r กำลัง2ดังนั้นจะได้เป็น x ลบ 1 กำลัง2บวก
ลบหนึ่ง y
y
บวกสอง
บวก 2กำลัง2เท่ากับ
เก้า
9งงไหมครับ ต่อครับ จบครับ ข้อ 3 โจทย์บอกว่าเส้นตรงที่ผ่านจุดศูนย์กลางของวงรี 4x กำลัง2บวก 9y กำลัง2ลบ 48x บวก 72y บวก 144 เท่ากับ 0 เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อน ข้อนี้ทำยังไง จะทำวงรีใช่ไหม จัดอะไรก่อนครับ จัด x กับ x มาเป็นยังไงกัน
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันก่อนจะได้เป็น 4x กำลัง2ลบ 48x บวก 9y กำลัง2บวก 72y เท่ากับลบ 144เริ่มครับ จับคู่กัน ดึงอะไรออกมา
สี่
ดึงตัวเลขครับ 4 ออกมา 4x กำลัง2ลบ 12x บวก 9y กำลัง2บวก 8y เท่ากับลบ 144งงไหมครับ งงไหมครับคุณอา ทำยังไงครับทำยังไงครับทีนี้ ต้องทำตรงนี้ให้เป็นอะไร
กำลังสอง
กำลังสองสมบูรณ์ทำยังไง x กำลังสองลบ 12x บวก
36
36 บวกกับ 9 y กำลังสองบวก 8y ต้องบวก
16
16 เท่ากับลบ144อยู่ๆเมื่อกี้บวกอะไรเข้าไป
36
ใช่เหรอ บวกอะไรเข้าไป
บวก
36คูณ4 144เมื่อกี้บวก16เข้าไปใช่16ไหม
ไม่
ไม่
ไม่ใช่ไปเป็น16คูณ9ได้144เหมือนกัน ตัด ดังนั้น จะได้ตรงนี้คือ4วงเล็บ x ลบ6กำลังสองบวก 9 y บวก4กำลังสอง เท่ากับ144ต้องทำไงต่อ ไอ้ตัวนี้ต้องเป็นอะไร
ลบหนึ่ง
ต้องเป็น 1หารด้วย
144
144ครับหารด้วย144ดังนั้นได้เป็น x ลบ6กำลังสองหาร36ครับ4 1 4 36บวก y บวก4กำลังสองหาร16เท่ากับ1ครับ ได้มาแล้ว จริงๆข้อนี้เราต้องการแค่จุดศูนย์กลางของวงรี แต่ เนื่องจากเป็นช่วงแรกๆเราก็เลยขอวาดวงรีขึ้นมาทั้งวงเลย ลบนะ ลบนะครับ เอาละ มาเช็คกันอีกรอบ นี่คืออะไร x ลบ6กำลังสองส่วน36บวก y บวก4กำลังสองส่วน16เท่ากับ1อ่ะผมขอเปลี่ยนตัวหนึ่งเปลี่ยน2ตัวเปลี่ยน36เป็นอะไร
หก
6กำลังสองเปลี่ยน16เป็น4กำลังสอง วงรีวงนี้จุดศูนย์กลางอยู่ที่อะไรครับ
หกกับลบสี่
6ลบ4 1 2 3 4 5 6 y เป็น1 2 3 4 6ลบ4จุดศูนย์กลาง วงรีตัวนี้ตั้งหรือนอน
นอน
นอน
ดูจาก6ใช่ไหม6ซึ่งยาวที่สุดอยู่ใต้แกน x นอน ถามต่อ แกนเอกยาวเท่าไหร่ แกนเอก
ยาวหก
ไม่ใช่ครับแกนเอกยาว12แกนเอกจะยาว 2a
อ๋อ
งงไหมแกนเอกยาว12ดังนั้น a ยาว6ครับ พอดีเลยมันแตะนี่พอดี งงไหมไม่งงนะพิกัดอะไรนะ6ลบ4อันนี้ก็ไปทางขวาอีก6ใช่ไหม1 2 3 4 5 6ต่อไปแกนโทยาว
แปด
8โอเคขึ้นไปข้างบน
สี่
4 1 2 3 4ลงมาข้างล่าง4หน้าตา เป็นแบบนี้ครับวงรีของเรา โอเค ทีนี้โจทย์ถามว่าอะไร โจทย์ถามหา สมการของเส้นตรง ที่ผ่านจุดนี้ โอเคนะโจทย์ถามหาสมการเส้นตรง ผ่านจุดอะไร6ลบ4ผ่านจุดศูนย์กลางไง ผ่านจุด6ลบ4และมีความชัน เท่าไหร่
-1
ดูนี่ ผ่านจุด6ลบ4และตั้งฉากกับเส้นตรง 3x บวก 4y เท่ากับ5เดี๋ยวอันนี้ติดไว้ก่อน เส้นตรงที่3x บวก 4y เท่ากับ5เนี่ยถามว่ามีความชันเท่าไหร่เส้นตรงเส้นนี้
-3
ลบ 3 ส่วน4เอาล่ะเส้นตรงเส้นนี้ตั้งฉากกับไอ้ตัวนี้ใช่ไหม
ลบสามส่วน
ถ้าเส้นตรงเส้นนี้ที่เราต้องการตั้งฉากกับ ตัวนี้ ความชันที่เราต้องการจะเท่ากับเท่าไหร่
4/3
4ส่วน3ทันไหมครับ ทันไหมไม่ทันใช่ไหมจำได้ไหมเส้นตรงที่ตั้งฉากกันจะความชันคูณกันได้
-1
-1
ใช่
ทันไหม
ทันครับ
ก็4ส่วน3คูณ3ส่วน4เนี่ยได้-1ดังนั้น โจทย์ก็ให้หาสมการเส้นตรงผ่านจุดตัวนี้และความชัน4ส่วน3แค่นั้นเอง นั้นผมลบนะ สูตรหาเส้นตรง y ลบ y 1เท่ากับ mx ลบ
x หนึ่ง
x 1เลือกมาจุด1จุดและความชัน1ค่าใช่ไหมก็คืออะไร y ลบ
-4
y บวก4เท่ากับ m
4
4ส่วน3 x ลบ6 3มันหารย้ายไป คูณ 3y บวก12เท่ากับ 4x ลบ24ย้ายมาฝั่งนี้ให้หมดกลายเป็น0เท่ากับ 4x ลบ 3y ลบ36ต่อครับ ข้อ 7 นะครับ โจทย์บอกว่า วงรีรูปหนึ่งมีความยาวของแกนเอกเท่ากับความยาวของลาตัสเรกตัมของพาราโบลาหมายความว่ายังไง x กำลังสองลบ 4x ลบ 8y บวก 28 เท่ากับ 0 งงไหม วงรีรูปหนึ่งมีความยาวของแกนเอกแกนเอกเท่ากับความยาวลาตัสงงไหมวาดรูปอีกรอบหนึ่งนี่คือวงรีนี่คือพาราโบลา <coughs> นี่คือจุดโฟกัส จุดโฟกัสจะมีเส้นลาตัสเรกตัม เส้นลาตัสเรกตัมยาว absolute 4c และวงรีนี้บอกว่ามีความยาวของแกนเอกเท่ากับความยาวลาตัสเรกตัมพาราโบลาตัวนี้ โจทย์ถามว่าวงรีนี้มีค่าเยื้องศูนย์กลางเท่ากับ102แล้วความยาวแกนโท โจทย์ถามหาความยาวแกนโทของวงรีตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่แค่นั้นเอง เริ่มนะครับข้อนี้ค่อนข้างง่ายเนาะอ้าว เริ่มกันที่ความยาวลาตัสเท่ากับเท่าไหร่นะ
สี่ F
absolute 4c และแกนเอกของวงรียาว 2a โอเคนะครับติดไว้ก่อน เริ่มเลย เราต้องการอะไรของพาราโบลา
สี่
C ใช่ เราต้องการความยาวลาตัสของพาราโบลาตัวนี้ พาราโบลาทำยังไง จัดรูปเหมือนเดิมใช่ไหม พาราโบลาหน้าตาเป็นยังไงนะ x กำลังสองเท่ากับ 4cy กับ y กำลังสองเท่ากับ 4cx เดาซิน่าจะเป็นอันไหน
เอ็ดด้านบน
อันบนล่างตัดทิ้ง โอเคนะครับ แสดงว่าเราต้องทำให้ตัวนี้กลายเป็นกำลังสองสมบูรณ์ขั้นที่หนึ่งย้าย y ไปฝั่งนู้นก่อน ได้เป็น x กำลังสองลบ 4x เท่ากับ
แปดวา
8y ลบ 28 <coughs> ทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ทำยังไง
บวก
x กำลังสองลบ 4x บวก 4 เท่ากับ
8
8y ลบ 28
บวกสี่
บวกสี่
บวก 4 ครับ ได้เป็นอะไร
x
เอลบ
x ลบสอง
x ลบ 2กำลังสองเท่ากับ
8 y
8y ลบ 24อ้าว เราต้องทำให้มันเกลี้ยงใช่ไหมทำยังไง
ดึงแปด
ดึงแปด
ดึง 8 ออกมา เท่ากับ
แปด
แปด
8
y ลบสาม
y ลบสาม
ลบ 3 ใช่หรือยัง
ยัง
ยังทำยังไง
สี่
สี่คูณ
สี่คูณสอง
มันต้องเป็น 4c ใช่ไหม มันก็คือ
สี่
4 คูณ 2 y ลบ
คูณสอง
3 เรียบร้อยแล้วครับ ดังนั้นเราจะได้ c เท่ากับ
สอง
c เท่ากับ2ข้อนี้ไม่วาดรูปแล้วกัน เห็นนะ ได้มาแล้ว c เท่ากับ 2 เริ่มเลยทีนี้ โจทย์ก็จะได้ โจทย์บอกว่าแกนเอกเท่ากับความยาวลาตัส 2a เท่ากับ absolute
แปด
8 ก็คือ 8 นั่นเอง ตอบ a เท่ากับ
สี่
4 วงรีตัวนี้มี a เท่ากับ 4 และโจทย์บอกอะไรมาให้อีก
ความเยื้องศูนย์
ความเยื้องศูนย์กลาง
ค่าเยื้องศูนย์กลาง ค่าเยื้องสูตรว่า
สี่ส่วน
สี่ส่วนเอ
c ส่วน a แล้วโจทย์ให้ค่าเยื้องคือ
หนึ่งส่วนสอง
หนึ่งสอง
1ส่วน 2 เท่ากับ c ส่วน
สี่
4 ดังนั้นจะได้ c 4มันหารย้ายไปคูณ เท่ากับ
สอง
2 ได้มา c เท่ากับ 2 c นี่ของวงรีนะ ค่าเยื้องของวงรี ไม่ใช่ c ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ c ของพาราโบลานะ งงไหม งงไหมครับ ไม่งงนะ เอาล่ะ แต่โจทย์ถามหาอะไร
ความยาวแกนโท
หา
ความยาวของ
ของบี
แกนโท ความยาวแกนโทคือ
ยังไม่จบเลยอะ
ทำเป็นครับ
ยังไม่จบเหรอ
ทำได้อยู่ครับอาจารย์
โอ้พระเจ้า ไปทำเอง น่าจะทำได้อยู่นะครับ ใช่ไหมครับคุณอาทำได้อยู่ใช่ไหม C เท่ากับอ่ะ ไปเลยทีนี้ ความยาวแกนโท ความยาวแกนโทก็คือ B นั่นเอง ในวงรีใช่ไหมจะมี อันนี้คือ A อันนี้คือ C และตรงนี้คือ B ความสัมพันธ์ของ A B C สัมพันธ์กันยังไง
พีทาโกรัส
A พีทาโกรัสคือ A ยาวที่สุดใช่ไหม
ครับ
A กำลังสองเท่ากับ B กำลังสองบวก C กำลังสองอ้าว แกนโทเราต้องการ B ใช่ไหม A เป็นเท่าไหร่ A เป็น
สี่
4 แทนค่าลงไป 16 เท่ากับ B กำลังสองบวก
สี่
สี่
C กำลังสองก็คือ 4 B กำลังสองเท่ากับ 12 ดังนั้น B เฉยๆ ก็คือ เท่าไหร่ root
12
12 root 12
2 รูท
2 root 3ครับ ถ้าเราดีใจได้2 root 3แล้วเรากาข้อขอไข่นี่คือผิดเลย
ค่ะ
เพราะโจทย์ถามหา แกนโท แกนโทยาว
สองบี
2B
2b ตอบ
4 รูท 3
สี่
4 root 3ครับ ตอบ ข้อ งองูนะครับ ข้อ9ครับ ข้อ9 <coughs> ต้องจดไหมเนี่ย
อืม
จริงวะไม่จดเลยใช่ไหมครับ มั่นใจมากนะครับว่าทำได้แน่นอนอาจารย์ ข้อ9เริ่มครับ โจทย์พูดถึงวงรีใช่ไหมวงรีมีสมการว่าข้อ9นะครับ x ลบ2กำลัง2ส่วน a กำลัง2บวก y บวก3กำลัง2ส่วน b กำลัง2เท่ากับ1ครับ นี่วงรีถามว่าวงรีตัวเนี้ย นอนหรือตั้ง
นอน
นอนรู้ได้ไงว่านอน
มาจากเอ
เพราะ a กำลังสองอยู่ใต้
เอ เอ
x โอเคนะ จุดยอดอยู่ที่จุดอะไร
8กับลบ3
ฮะ เอ้ยจุดโทษทีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุดอะไร
สองลบสอง
2กับลบ3 1 2 1 2 3 2ลดลบเอ้ย2ลบ3โอเค1 2 3 4 5 6แล้วโจทย์บอกอะไรอีก
สุดยอด
จุดยอดจุดหนึ่งอยู่ที่จุด
8กับลบ3
8ลบ3 2 3 4 5 6 7 8ชิบอยู่ตรงนี้8ลบ3นี่คือจุดยอดจุดหนึ่ง ของวงรีใช่ไหม แสดงว่าถ้านี่คือจุด O นี่คือจุดยอดวงรีก็จะต้องเป็นประมาณนี้ ใช่ไหม แต่ไม่รู้ว่าแกนโทยาวเท่าไหร่แต่ที่แน่มันโค้งไปแบบนี้แน่นอน โอเคนะ เราได้อะไรเราได้ค่าอะไรจากตัวนี้ออกมา จาก O มาถึงจุด vertex
เอ
ได้ A ออกมา A เท่ากับ
ห้า หกหก
8 กับ 2 ลบกันได้ 6 A เท่ากับ 6 ใช่ไหมครับ เราได้ A เท่ากับ 6 แล้ว แล้วโจทย์ก็ให้อะไรมา ค่าเยื้อง เห็นไหม ค่าเยื้องเท่ากับ
สอง
2 ส่วน 3 ค่าเยื้องก็คือ โทษที c ส่วน a เท่ากับ
สอง
2 ส่วน 3 a คือ
หก
6 c ส่วน 6 เท่ากับ2 ส่วน 3 ดังนั้น c เท่ากับ 4 ได้มาแล้ว